การที่เราจะมีเงินมากขึ้นนั้นเกิดจากการบริหารจัดการเรื่องเงินตั้งแต่ตอนที่เรายังมีเงินไม่มากหากเรามีวินัยในการบริหารจัดการการเงินมากพอเมื่อเวลาผ่านไปเงินของเราจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอกับสถานการณ์ที่เงินหมดไปโดยไม่รู้เลยว่าหมดไปกับอะไรนั่นเป็นเพราะรอยรั่วจากการใช้จ่ายที่ไม่มีการบริหารจัดการที่ดีพอ เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งหาวิธีบริหารเงินที่ถูกต้องเพื่อสร้างนิสัยทางการเงินที่จะพาชีวิตเรามั่งคั่งได้ในอนาคตวันนี้ผมมีเทคนิคการบริหารเงินแบบ6กระปุกที่คิดค้นโดย t h a าร e ฟเอนักพูดและนักคิดทางด้านการเงินการลงทุนเจ้าของหนังสือ Secret of the Millionaire Mind ถอดรหัสลับสมองเงินล้านมาแบ่งปันทุกคนสิ่งสำคัญของวิธีนี้คือการแบ่งรายได้ต่อเดือนที่ได้รับทั้งหมด ออกเป็น6ส่วนแล้วแต่ละส่วนจะมีเปอร์เซ็นต์ในการแบ่งรายได้แตกต่างกันดังนี้ส่วนที่ 1. เงินใช้จ่ายจำเป็นคือเงินที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวนันเช่นค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟโดยส่วนนี้คิดเป็น55%ของรายได้ทั้งหมดในแต่ละเดือน ส่วนที่2เงินสําหรับหลังกเกษียณคือเงินออมสําหรับสํารองไว้ใช้ในอนาคตหลังจากที่ต้องออกจากงานหรือเมื่อแก่ชาราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ไม่เดือดร้อนลูกหลานโดยส่วนนี้คิดเป็น10%ของรายได้ทั้งหมดในแต่ละเดือนส่วนที่3เงินก้อนใหญ่ให้อนาคตคิดเป็น10%ของรายได้ทั้งหมดคือเงินออมระยะยาวเช่นเก็บเงินไว้แต่งงานซื้อบ้านซื้อรถเพราะเมื่อถึงเวลาที่จะต้องใช้จ่าย จะได้มีกำลังในการจ่ายโดยไม่ต้องหยิบยืมใครให้เป็นหนี้ส่วนที่4ี่เงินเพื่อการศึกษาเพราะการลงทุนเพื่อตัวเองเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดเงินส่วนนี้จะช่วยเพิ่มทักษะการพัฒนาความรู้ต่างๆเพื่อต่อยอดในการหาเงินเพิ่มขึ้นโดยคิดเป็น1 0ของรายได้ทั้งหมดส่วนที่5เงินสําหรับรางวัลชีวิตคิดเป็น10%เซต์ของรายได้ทั้งหมดเป็นเงินที่สนองความสุขการให้รางวัลกับตัวคุณเองหลังจากที่ทุ่มเทกับการทำงานหนัก เช่นได้เงินมา1,000บาทแบ่งลงกระปุกใบนี้100บาทส่วนที่6เงินทำบุญเป็นเงินแห่งการแบ่งปันเพื่อผู้อื่นเช่นการบริจาคก,การทำบุญหรือแบ่งปันสิ่งดีๆให้เพื่อนๆหรือครอบครัวคิดเป็น5%ของไรายได้ทั้งหมดอย่างไรก็ตามแม้ว่าวิธีการนี้จะกำหนดสัดส่วนของเงินแต่ละก้อนไว้ชัดเจนแต่เราสามารถปรับเพิ่มหรือลดบางอย่างเพื่อให้เหมาะกับวิถีชีวิตของเราให้มากที่สุด แต่อย่างน้อยขอให้เริ่มจากการออมและลงทุนเพื่ออนาคตเก็บเงินในส่วนนี้ให้เต็มที่เท่าที่ทำได้เหลือเท่าไหร่ค่อยขยับไปไรายจ่ายอื่นๆเพราะยิ่งเราเก็บได้มากยิ่งมีโอกาสที่จะมั่งคั่งเพิ่มขึ้นหวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครลหลายๆคนผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ หากต้องการให้ผมส่งคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปที่มือถือของคุณเมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆสามารถกดแอดไลน์แอดนัตชัยโค้ดได้เลยครับการแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทําให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้นโปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเป็นกําลังใจให้ทุกคนครับ